ไหนจีนบอกว่าเป็นพันธมิตร ไหนบอกว่าไม่ได้สนับสนุนอาวุธให้เขมรมายิงทำร้ายประชาชนคนไทย นี่มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะครับ ภาพถ่ายของเตียบัน อดีตมือขวาของฮุนเซน ที่บินตรงไปตรวจสอบเรือคอร์เวต Type 056 ที่ติดขีปนาวุธนำวิถี2ลำที่อู่ต่อเรือที่จีน ที่ถูกเปิดเผยออกมาเหมือนฟ้าผ่านั้น นี่มันไม่ใช่แค่เรือตรวจการธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคืออาวุธสงครามที่เต็มรูปแบบที่ถูกปรับปรุง ปรับจูนระบบจนเสร็จสรรพเพื่อกองทัพเรือกัมพูชาโดยเฉพาะ มันคือฉากเปิดตัวที่บาดลึกในความรู้สึกของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าประเทศไทยจะต้องควักเงินมหาศาลซื้ออาวุธจากจีน ทั้งรถถังเรือดำน้ำ แต่กัมพูชาได้มาแบบฟรีๆในฐานะโครงการให้ความช่วยเหลือทางทหาร ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันก็ได้ตอกย้ำความจริงที่น่าเจ็บปวดว่า สิ่งที่เราได้ยินมาโดยตลอดจากแดนมังกรนั้น อาจจะเป็นแค่เพียงลมปากที่พัดพาความจริงให้เลือนหายไปก็เท่านั้นเองครับ ปฏิเสธแค่ลมปากคำโกหกของปักกิ่ง และความน่าสะพรึงกลัวของผู้ก่อการร้ายข้างบ้าน ย้อนกลับไปในช่วงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับ ก็ได้มีรายงานข่าวกรองจากสื่อต่างประเทศและข่าวกรองของไทย ที่อ้างถึงเอกสารลับของไทยอย่างชัดเจน ว่าจีนได้ขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ทั้งจรวดและกระสุนปืนใหญ่ให้กับกัมพูชา ก่อนการปะทะกันเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการเปิดโปง สถานทูตของจีนในกรุงเทพก็จะออกมาแถลงปฏิเสธแบบทันควัน โดยใช้ถ้อยคำที่ว่าไม่ได้ป้อนอาวุธให้กับกัมพูชาเพื่อใช้สู้รบกับไทย และสนับสนุนการแก้ปัญหาตามวิถีของอาเซียน ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ฟังดูดีนะครับ จนกระทั่งภาพของเตียบันบนเรือรบไท056 ถูกตีพิมพ์ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้ออกมาปฏิเสธแบบหนักแน่น ต่อรายงานข่าวที่ระบุว่าจีนนั้นมีการจัดส่งอาวุธให้กับกัมพูชาเพื่อใช้ในการสู้รบกับประเทศไทย โดยที่ย้ำว่าจีนไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในความขัดแย้งชายแดน และก็ยืนกรานที่จะสนับสนุนให้ทุกฝ่ายแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีตามกลไกของอาเซียน พร้อมกับเรียกร้องให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง ระงับการเผยแพร่ข่าวเท็จและปลุกปั่นความวุ่นวาย ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ต่อสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งไอ้คำพูดนี้นะครับมันฟังดูดีและก็มีสัจจะใช่ไหมล่ะครับ แต่พอเห็นเรือรบที่ติดขีปนาวุธ2ลำนี้ คนไทยคงต้องถามดังๆว่า ความช่วยเหลือทางทหารที่จีนว่านี้มันต่างอะไรกับการป้อนอาวุธให้กับโจรผู้ก่อการร้ายที่จ้องจะมาเล่นงานไทยอยู่แบบที่เขมรกำลังทำล่ะครับ ซึ่งก็ลองนึกดูดีๆนะครับขนาดประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่กว่ามีศักยภาพทางเศรษฐกิจและทหารที่เหนือกว่ากัมพูชายังกล้ารุกราน ซึ่งตอนแรกๆนั้นเราก็ยังสงสัยนะครับว่าทำไมเขมรถึงฮึกเหิมได้ขนาดนี้ แต่ที่ไหนได้จีนนี่เองที่คอยหนุนหลังอยู่ตลอดเวลา และถ้ากัมพูชามีอาวุธที่ดีมีเรือรบติดขีปนาวุธที่ได้มาแบบฟรีๆจากจีนประเทศเพื่อนบ้านจะอยู่กันอย่างไรล่ะครับ พวกเขาจะไม่ยิ่งได้ใจรุกรานเราหนักกว่าเดิมหรืออย่างไร ซึ่งการกระทำของกัมพูชาในช่วงความขัดแย้งที่ผ่านมามันก็ได้มีการโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์มากมาย มันก็ทำให้กัมพูชาไม่ต่างอะไรจากผู้ก่อการร้ายที่พร้อมจะทำร้ายเพื่อนบ้านได้ทุกเมื่อ และจีนกำลังติดอาวุธให้ผู้ก่อการร้ายรายนี้อีกด้วย เรือรบติดขีปนาวุธไท056ของเล่นใหม่ที่ไทยมองข้ามไม่ได้ เรือคอร์เวตไท056ชั้นเจียงเต่าหรือเจียงเต่าคลาส มันไม่ใช่เรือเล็กๆที่ใช้แค่ลาดตระเวนชายฝั่งเพียงเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเรือรบฟริเกตเบาที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บสุดอันตราย ด้วยระวางขับน้ำกว่า 1,300 ถึง 1,500 ตัน มีพิสัยปฏิบัติการที่ไกลกว่า 3,500 ไมล์ทะเล และที่สำคัญที่สุดก็คือมันมาพร้อมกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ YJ-83 หรือ SSM ถึง 4 นัดด้วยกันที่สามารถโจมตีเรือผิวน้ำได้จากระยะไกล แถมก็ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ HHQ-10 และความสามารถในการปราบเรือดำน้ำด้วยตอร์ปิโดเบาได้อีกด้วย ซึ่งคำถามที่ดังลั่นในหัวใจของคนไทยก็คือ กัมพูชามีอาณาเขตทางทะเลจำกัดและความขัดแย้งหลักนั้นก็อยู่บนบก มันจำเป็นที่จะต้องมีเรือรบติดขีปนาวุธที่ทรงอานุภาพขนาดนี้ไปเพื่ออะไร และการมอบเรือรบที่ทันสมัยขนาดนี้ให้กับกัมพูชานั่นมันหมายความว่าอย่างไรต่อดุลอำนาจทางทะเลในอ่าวไทย มันไม่ใช่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างที่โฆษกของเขมรได้กล่าวอ้างไว้นะครับ แต่มันคือการยกระดับขีดความสามารถในการโจมตีอย่างน่าตกใจเลยทีเดียว ไทยจะเชื่อจีนได้อย่างไร นี่มันคือประเด็นที่คนไทยจะต้องทุบโต๊ะถามในฐานะที่จีนประกาศตัวเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านกับไทย แต่ในขณะเดียวกันก็ป้อนอาวุธหนักให้กับประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านที่มีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งกับไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาที่ได้รับการปรับปรุงจากทุนจีน ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะเป็นฐานทัพเรือที่ถาวรของฐานทัพเรือจีนในอ่าวไทยก็เป็นได้ ตลบหลังกลางทะเล การที่เรือไท056ซึ่งเป็นเรือรบประเภทเดียวกันกับที่เคยประจำการที่ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชามาแล้ว ก็ได้ถูกส่งมอบให้กับกัมพูชา นั่นก็เท่ากับเป็นการเปิดประตูให้จีน สามารถส่งเรือรบเข้ามาปฏิบัติการในอ่าวไทยได้ง่ายขึ้น ภายใต้ร่มเงาของกัมพูชานั่นเอง นี่มันคือการตีวงล้อมทางยุทธศาสตร์ที่ไทยจะต้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆไปเลยทีเดียวครับ ผลประโยชน์นำหน้ามิตรภาพ ซึ่งการกระทำของจีนในครั้งนี้มันชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ของตัวเองมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งมิตรภาพอย่างไทยนั้นมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการรักษาภาพลักษณ์เพียงเท่านั้นหรือไม่ การที่มาสร้างฐานทัพและสร้างอิทธิพลทางทหารในกัมพูชา มันคือก้าวที่สำคัญในการขยายอำนาจสู่มหาสมุทรอินเดียผ่านช่องแคบมะละกา และไทยกำลังจะกลายเป็นหมากตัวหนึ่งบนกระดานยักษ์แห่งนี้ด้วยนั่นเอง และที่บาดใจคนไทยที่สุดก็คือ ความแตกต่างในการปฏิบัติครับ ซึ่งประเทศไทยในฐานะพันธมิตรที่ต้องซื้ออาวุธจากจีนด้วยเงินภาษีประชาชนมหาศาล ทั้งเรือดำน้ำรถถัง ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างระบุว่าอาจจะได้ส่วนลดหรือแถมเรือให้หนึ่งลำในโครงการเรือดำน้ำก็ตาม แต่กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่เล็กกว่า และเป็นคู่ขัดแย้งของไทยมาอย่างช้านาน กลับได้รับเรือรบติดขีปนาวุธมาแบบให้เปล่า นี่มันเป็นการเลือกข้างที่โจ่งแจ้งที่สุด และมันได้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า จีนมองไทยเป็นเพียงลูกค้ากระเป๋าหนัก แต่กัมพูชาคือลูกรัก เป็นบ่าวไพร่ในการที่จะทำตามคำสั่งของจีนได้ทุกเมื่อ และที่จะใช้เป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคแห่งนี้นั่นเอง อย่างนี้นะครับ เราจะต้องพิจารณาทุกเรื่องที่เกี่ยวกับจีนให้มากกว่าเดิมครับ ก็เพราะว่าจีนเองอาจจะคล้ายกับกัมพูชาที่สนแต่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว แต่ไม่สนใจเลยว่าพันธมิตรของจีนนั้นจะเป็นอย่างไร หรืออาจจะมีอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับ ไทยต้องตื่น อย่าให้ความไว้ใจกลายเป็นจุดอ่อน ซึ่งสถานการณ์นี้มันก็เหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยจีน คนไทยมีความรู้สึกที่หลากหลายปนเปกันไปหมด ทั้งโกรธที่ถูกมองข้าม ความรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นมิตรที่เคยไว้ใจกำลังเสริมเขี้ยวเล็บให้กับเพื่อนบ้านที่กำลังเป็นคู่ขัดแย้งกับไทยอยู่ตลอดเวลา และวิตกกังวลต่ออนาคตของชาติด้วยครับ หลากหลายอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยที่กระแทกใจก็คือ ความไว้ใจพังทลาย ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกับไทยที่ผ่านมามันคืออะไรล่ะครับ มันคือละครตบตานะหรือ แล้วเราจะเชื่ออะไรจีนได้อีก ความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างแรง เมื่อเห็นความสัมพันธ์ที่สร้างมาได้ถูกทำลายด้วยการส่งอาวุธที่มันอาจจะมาทำร้ายมิตรสหายของจีนอย่างประเทศไทยอีกด้วย ต่อมาก็จะเป็นความกังวลด้านความมั่นคงครับ นี่มันคือการบีบเรา มันคือการเตรียมพร้อมทางทหารอย่างชัดเจนในพื้นที่ใกล้บ้านเรา เราจะต้องหาทางรับมือในทันทีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะตกอยู่ในอันตราย ความกลัวว่าประเทศไทยจะเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างรุนแรงทั้งทางบกและทางทะเลครับ ต่อมาก็จะเป็นความเหลื่อมล้ำบาดใจ ซึ่งเราเป็นลูกค้าที่ต้องควักเงินซื้อทุกอย่าง แต่ศัตรูของเราได้มาแบบฟรีๆ นี่มันคือการดูถูกประเทศไทยแบบชัดเจนนะครับ จีนมองเราเป็นแค่ตู้ ATM หรืออย่างไร ความรู้สึกมันถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันจากมิตรที่ไทยได้ทุ่มเทให้ มันก็น่าคิดนะครับ ไทยจะต้องตื่น การมองโลกสวยว่าไม่เป็นไร หรือเป็นเรื่องปกตินั้น มันคือการฆ่าตัวตายทางยุทธศาสตร์อย่างช้าๆ รัฐบาลไทยจะต้องแสดงความหนักแน่น จะต้องส่งสัญญาณกลับไปอย่างชัดเจนว่าเราไม่พอใจ และจะต้องปรับกระบวนทัศน์การต่างประเทศใหม่ทั้งหมดครับ จะต้องพิจารณาทุกเรื่องที่เกี่ยวกับจีนอย่างละเอียดรอบคอบ โดยเฉพาะการลงทุนและข้อตกลงต่างๆ อย่าให้พันธมิตรที่ดูดีกลายเป็นมัจจุราชที่เข้ามาทิ่มแทงเราข้างหลังอย่างที่เป็นครับ เราจะมานั่งดูความสามารถในการรบทางทะเลของคนข้างบ้าน ที่เป็นดั่งผู้ก่อการร้ายทางพฤตินัย ซึ่งอยู่ภายใต้การสนับสนุนของชาติมหาอำนาจ เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดโดยที่ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ครับ ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องลุกขึ้นมายืนด้วยขาของตัวเอง และแสดงให้โลกได้เห็นว่าผลประโยชน์ของชาติไทยมันสำคัญกว่าผลประโยชน์ของใครอื่น นั่นเองแหละครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดี อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao_Hai Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้ง2วิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao_Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ